พระธาตุเรณูนครพระธาตุประจำวันเกิดผู้ที่เกิดวันจันทร์รูปแบบของพระธาตุเรณูได้จำลองรูปทรงมาจากพระธาตุพนมองค์เดิมครับองค์ก่อนกรมศิลปากรบูรณะเมื่อปีพุทธศักราช 2483 แต่มีขนาดที่เล็กกว่าย่อมกว่าสูงประมาณ 35 เมตรตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมกว้างด้านละ 8 เมตร 37 เซนครับเรือนธาตุเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมสูงเรือนธาตุชั้นแรกและชั้นที่ 2 ประดับด้วยซุ้มประตูหลอกและลวดลายปูนปั้นทั้ง 4 ด้านครับถัดขึ้นไปเป็นส่วนองค์ระฆังทำทรงบัวเหลี่ยมประดับด้วยลายดอกจอกปูนปั้นถัดขึ้นไปจึงเป็นส่วนของยอดซึ่งประดับด้วยฉัตรอยู่ด้านบนสุดครับภายในองค์พระธาตุบรรจุพระไตรปิฎกพระพุทธรูปทองคำพระพุทธรูปเงินรวมทั้งของมีค่าที่เจ้าเมืองและประชาชนมีศรัทธาบริจาคครับนอกจากนั้นภายในวัดพระธาตุเรณูยังเป็นที่ประดิษฐานของพระองค์แสนซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ประชาชนเคารพนับถือมากครับพระองค์แสนมีน้ำหนักถึง 10 หมื่นตามมาตราชั่งที่นิยมใช้กันในท้องถิ่นครับคือ 10,000 เท่ากับ 12 กิโลกรัม 10 หมื่นจึงเท่ากับ 120 กิโลกรัมครับแต่การนับในปัจจุบัน 10 หมื่นเป็น 100,000 เพราะเหตุนี้จึงเรียกชื่อพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระองค์แสนหรือหลวงพ่อองค์แสนครับลักษณะของพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปทองเหลืองหน้าตักกว้าง 50 เซนติเมตรสูง 50 เซนติเมตรปางสมาธิพระพักตร์เป็นแบบลาวขมวดพระเกศาเล็กพระลักษมีเป็นเปลวอายุประมาณ 100 ปีขึ้นไปครับพระสงฆ์และชาวบ้านร่วมกันหล่อพระพุทธรูปพระองค์แสนขึ้นครับเพื่อจะให้เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ขจัดภัยพิบัติข้าศึกศัตรูหมู่อมิตรและเป็นนิมิตหมายถึงความอุดมสมบูรณ์พูนสุขแก่ประชาชนที่เคารพนับถือให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลให้ได้ทำไร่ทำนากันทั่วไปและเมื่อถึงวันสงกรานต์ของทุกๆปีจะมีพิธีอัญเชิญพระองค์แสนแห่ไปรอบเมืองครับเพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชาและส่งน้ำด้วยอย่างไรก็ตามในทุกปีช่วงวันขึ้น 11 ถึง 15 ค่ำเดือน 4 จะมีงานเทศกาลนมัสการพระธาตุเรณูนครขึ้นเป็นประจำทั้งนี้พระธาตุเรณูนครยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์เชื่อกันว่าผู้ที่ได้นมัสการจะได้รับอานิสงส์ส่งผลให้มีวรรณะงดงามผุดผ่องดังแสงจันทร์ครับสำหรับเครื่องสักการะธูป15 ดอกเทียนขาว2เล่มพวงมาลัยดอกไม้ผ้าสีเหลืองน้ำอบไทยข้าวเหนียวปิ้งหรือข้าวจี่และข้าวพองครับพระธาตุเรณูนครองค์พระธาตุสีชมพูงดงามประดิษฐานอยู่ณวัดพระธาตุเรณูณบ้านเรณูนครองค์พระธาตุเรณูมีความเชื่อกันมาว่ามีเทวดานพเคราะห์ประจำวันจันทร์คอยเฝ้าปกปักรักษาอยู่การบูชาเทวดาประจำวันจันทร์สวดนะโม3จบและสวดอิราชาคตะรสา15จบพระจันทร์มีกำลัง15ครับองค์พระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์คือปางห้ามสมุทรสิ่งที่ได้จากการบูชาองค์พระธาตุเรณูได้พลังจากเทวดาประจำวันจันทร์ผู้คนเมตตาเอ็นดูมีเสน่ห์ผู้คนรักใคร่ พระธาตุศรีคุณพระธาตุประจำวันเกิดผู้ที่เกิดวันอังคาร พระธาตุศรีคุณตั้งอยู่อำเภอนาแก เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอังคารครับ องค์พระธาตุศรีคุณเป็นที่กล่าวขานกันว่าผู้ที่ได้มานมัสการพระธาตุแห่งนี้จะได้รับอานิสงส์ให้มีศักดิ์ศรีทวีคูณ ลักษณะส่วนบนขององค์พระธาตุคล้ายองค์พระธาตุพนม ต่างกันตรงที่ชั้นหนึ่งมี2ตอนเป็นรูปสี่เหลี่ยมประดับลวดลายปูนปั้น และชั้นที่2สั้นกว่าองค์พระธาตุพนม และมีลวดลายรูปลักษณ์เป็นปูนปั้น รูปนางเมขลามาล่อแก้วอสูรอยู่โดยรอบองค์พระธาตุสวยงามยิ่งนักครับภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกภายนอกขององค์พระธาตุนั้นเชื่อกันว่าเป็นพระธาตุประจำผู้ที่เกิดวันอังคารจึงมีพระปางสายญาติหรือปางโปรดอสุรินทราหูที่มีความศักดิ์สิทธิ์งดงามแกะสลักจากต้นหมากอายุกว่า200 ปีอีกด้วยครับองค์พระธาตุศรีคุณตามตำนานพระธาตุประจำวันเกิดมีความเชื่อว่าองค์พระธาตุศรีคุณมีเทวดานพเคราะห์ประจำวันอังคารคอยปกปักรักษาอยู่ครับหากมีโอกาสมากราบนมัสการสวดบูชาเทวดาประจำวันอังคารท่องนะโม3จบสวดติหังจะโตโรทินังทั้งหมด8จบพระอังคารนั้นมีกำลัง8ครับมีความเชื่อว่าหากได้บูชาองค์พระธาตุศรีคุณแล้วอานิสงส์ที่ได้จะได้รับพรให้มีความกล้าหาญชาญชัยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีมีโชคชัยมีบารมีเป็นทวีคูณสมดังชื่อพระธาตุศรีคุณครับพระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอังคารคือพระพุทธรูปปางสายญาติหรือปางโปรดอสุรินทราหูครับ